ข้าพระพุทธเจ้า นายวัชรพลเที่ยงป่า ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อพระพักตร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ต่อหน้าคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณาจารย์ ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูนและจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี ข้าพระพุทธเจ้า จะประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ และใช้วิชาความรู้ในทางที่ชอบ ด้วยยุติธรรม ข้าพระพุทธเจ้า จะมุ่งถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ ยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์ แห่งปริญญาโดยเคร่งครัด ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูนเกียรติแห่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นสืบไป